ไปเบิ่งอีกหนึ่งเรื่องครับ เรื่องของการที่จะพัฒนาพื้นที่เนี่ยสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญครับในการที่ซอยกัน ในความร่วมมือการดูแล เรื่องของขยะมูลฝอย ธรรมชาติ และก็ขยะพื้นที่ต่างๆ เอามาสร้างมูลค่าเพิ่ม ที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีการถอดบทเรียนครับในการขับเคลื่อนธนาคารขยะของทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองครับ นายทรงพลใจกริมครับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายอินสอนอุ่นใจท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ดนายนิทัศน์เทศวัฒน์นายอำเภอโพชัยและก็นายวิชิตธนสินนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลชัยวารี ได้ร่วมกันถอดบทเรียนในการขับเคลื่อนธนาคารขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้มีการจัดตั้งธนาคารรวมไปถึงกองทุนขยะ เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกลุ่มกันในการคัดแยกขยะ และก็เอาขยะนี่มารีไซเคิลมาใส่ประโยชน์ ผ่านการจัดสวัสดิการของชุมชน ซึ่งงานนี้ครับจัดขึ้นอยู่ที่สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา ของเทศบาลตำบลชัยวารีอำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โดยปัจจุบันค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะได้มีการจัดตั้งธนาคารขยะรวมนะคะ 1,193 แห่ง และมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะเข้าร่วมทั้ง 202 แห่งนำกัน มีสมาชิกนะคะทั้งเบิดก็คือ 33,419 คน ซึ่งเฮ็ดให้ชุมชนเนี่ยค่ะสามารถคัดแยกขยะเพื่อที่มาใส่ประโยชน์ และประหยัดค่าใช้จ่ายในการจัดการขยะ เน้นการสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยให้ครัวเรือนค่ะได้คัดแยกขยะไปรีไซเคิลไปขายนะคะ และนำรายได้เข้ากองทุน หรือธนาคารขยะนั่นเอง เพื่อนำมาจัดสวัสดิการของชุมชนนำค่ะ
ทั้งนี้ครับทางเทศบาลตำบลชัยวารีอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนี่นะครับมีการคัดเลือกตัวแทนเพื่อจะเข้าศึกษาดูงาน การจัดฝึกอบรมให้ความรู้และมีการถอดบทเรียนร่วมกันนำนะครับกับทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดร้อยเอ็ดรวมไปถึงนะฮะการจัดตั้งธนาคารขยะในนามของกองทุนฝากขยะ ฌาปนกิจสงเคราะห์ชัยวารีบ่ถิ่มกัน มีการประกาศหมู่บ้านปลอดถังขยะครบทั้ง 8 ชุมชนนำรวมถึงมีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนครบทุกครัวเรือน 100% ซึ่งก็มีจำนวนขยะที่ขายได้นะฮะประมาณ 15 ตันต่อเดือนจำนวนเงินที่รับเข้ากองทุนอยู่ที่ 50,000 บาทต่อเดือน หากสมาชิกภายในครัวเรือนผู้ใดที่เสียชีวิต ก็จะมีการรับเงินสงเคราะห์ศพ ซึ่งปัจจุบันครับก็จะมีการรับเงินจำนวน 16,760 บาทต่อศพนะครับในระยะเวลา 7 ปีของการตั้งกองทุนนี้นะครับได้รับสวัสดิการไปแล้ว 217 ราย เป็นเงินกว่า 3 ล้านบาทที่สำคัญครับ การรับการฝากขยะนี่นะครับ สามารถดำเนินการไปแล้วครับ 1,100,000 กิโลกรัม อย่างที่บอกไปคือขยะตรงนี้นี่มีการแปรรูปเอาไป
ค่ะ
รีไซเคิล เอาไปกำจัดให้ถูกวิธีและที่สำคัญสามารถสร้างรายได้เกิดขึ้นได้
แม่น ค่ะ สร้างรายได้นำ
แค่กระดาษ
ค่ะ
ถ้าไป ถ้าคนที่แบบคัดแยกขยะเลยนะกระดาษสองหน้า
ค่ะ แม่น
กระดาษที่มี
กระดาษแข็ง
กระดาษแข็ง กระดาษอ่อน กระดาษลังกระดาษฟูขวดน้ำพลาสติก
กระดาษลังค่ะ
มีการแยกฝาบ่ แยกฝา แยกฉลาก
ค่ะ
สามารถที่จะราคาก็จะสูงขึ้น แบบว่าสามารถหันเข้าใจกระบวนการคัดแยกขยะเองนี่ ก็จะสามารถสร้างรายได้กันเกิดขึ้นนำรวมไปถึงขยะที่เป็นขยะเปียกเนี่ย
แม่นค่ะ
เพิ่นมีการรณรงค์ว่าขยะเปียกก็สามารถที่จะกำจัดได้ เพราะว่าหยัง ถ้าขยะเปียกเอาไปปนกับขยะถังขยะปกติ
ค่ะ
การกำจัดก็จะมีต้นทุนที่สูงขึ้น ระยะเวลาในการกำจัดก็จะนานขึ้นนั่นเองครับ
เขาถึงมีการจัดแยกสีถังขยะนะคะก็
ครับ
สามารถที่จะแยกขยะเริ่มต้นจากตัวเฮาค่ะ